โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม ยอดถูกใจของโพสต์ของ IG นะครับสำหรับใครต้องการอยากมีหัวใจ IG นะ ก็ขั้นตอนแรกทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า like KM นะครับอ่าก็จะเจอเว็บไซต์ของ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็กด สมัครสมาชิกก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งได้เลยนะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับอ่า หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ อ่านี่นะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยครับ Facebook YouTube TikTok IG ครับนี่นะอ่า Telegram Twitter ก็สามารถมาเลื่อนดูได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของเขาแล้วกันนะ IG นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบครับนี่นะอ่าก็จะเป็นไลค์นะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะครับสิบห้าบาทต่อ หนึ่งพัน ไลค์นะ อ่าในส่วนของคำอธิบายก็ให้คนอ่านกล่องสั่งซื้อทุกครั้งเลยนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับที่เอาลิงก์ ให้เรามาที่หน้าเฟซ IG เอ้ย IG ของอีกได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสที่ต้องการปั๊มหัวใจนะ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ก็เราเปิด IG เราเป็นสาธารณะก่อนที่เราจะปั๊มนะครับ ผมก็เลือกเป็นโพสต์นี้นะ กดเลือกได้เลยครับ ตอนนี้ก็ผมก็มีประมาณ สี่ร้อย หัวใจนะครับ ก็คัดลอกลิงก์โพสต์นะครับ เอามาวาง ในส่วนของลิงก์นี้ได้เลยครับนี่นะครับ ง่ายๆนะ ก็เลือกไปมาที่ต้องการปั๊มนะครับ อ่าผมจะเทสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันหรือว่าหนึ่งร้อยหัวใจนะครับ ก็ ค่าบริการแค่สามห้าสาม บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ รหัส สองศูนย์ สามเก้าแปดนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ไปที่สั่งซื้อได้เลยครับ ตัวเช็ครหัสตรงนี้อีกรอบนะสองศูนย์สามเก้าแปดนี่นะครับ สถานะก็ เราดำเนินการอยู่นะครับ ก็อ่าสถานะกำลังประมวลผลก็กำลังเริ่มดำเนินการอยู่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกช่องทาง ที่เราเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Soft Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมีนนะครับ สามารถติดต่อมีนผ่านช่องทาง LINE นะครับ ไอ ดี LINE ก็ แอด แอด ไลค์ เค เอ็ม นะครับ ก็ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับอ่าในส่วนของตัวช่วยเหลือก็สามารถแจ้งแอดมินหน้าเว็บไซต์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ก็เติมเงินไม่เข้ายอดไม่คืนก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตรงนี้ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คดูได้ที่นี่นะจะนะครับ จะมีพวกบริการเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะหรือว่าจะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่านี่นะ อ่า ตอนนี้ สี่ร้อย หัวใจนะครับ เดี๋ยวรีให้ดูสักรอบว่าจะขึ้นยังนะ อ่ายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่หัวใจมันขึ้นเลยนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วนะครับ ก็ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนแรกก็มีประมาณ สี่ร้อย นะครับ ก็ที่ผมปั๊มปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็ หนึ่งร้อย หัวใจนะครับ ก็ขึ้นมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการปั๊มถูกใจ หรือว่าหัวใจของ IG นะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้แล้วทุกผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ